โดยโครงการตึกใบหยก2เนี่ยก็เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพศ 2533 ครับ แล้วก็มีการสร้างเสร็จในปีพศ 2540 ก่อนที่จะเปิดให้บริการเป็นครั้งแรกในวันที่ 14 มกราคม ปีพศ 2541 แล้วครับ ซึ่งตัวอาคารนี้มีความสูงถึง 304 เมตร มีทั้งหมด 85 ชั้น แบบไม่รวมชั้นใต้ดินนะ แล้วก็ใบหยก2เนี่ยได้ทำลายสถิติตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยได้อีกครั้งครับ เพราะว่าก่อนที่ตึกใบหยก 2 นั้นจะสร้างเสร็จครับ ตึกใบหยก 1 นั้นถูกตึกสินสาทรรวมถึงตึกจิวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์ทำลายสถิติมาก่อน โดยตึกใบหยก 2 นั้นเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่จะถูกใช้เป็นโรงแรมนะครับในชื่อใบหยกสกายแล้วก็ในบางชั้นเนี่ยจะถูกจัดให้เป็นร้านอาหารเป็นภัตตาคารนะครับ ส่วนพื้นที่บนยอดตึกเนี่ยก็มีการติดตั้งเสาส่งสัญญาณโทรทัศน์ แล้วก็กลายเป็นสถานีส่งสัญญาณโทรทัศน์หลักของกรุงเทพอีกด้วยแหละครับ ตัดภาพมาในปัจจุบันตึกใบหยกนั้นยังถือว่าเป็นอาคารที่สูงแล้วก็มั่นคงมากๆแล้วครับ และกลายเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครอีกด้วยครับ เพราะถึงแม้ว่าจะโดนตึกมหานครของกลุ่ม King Power นั้นทำลายสถิ